ปุยเมฆเปิดสาเหตุลบโพสต์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อน รู้แล้วเข้าใจได้ สืบเนื่องจากประเด็นที่ดาราสาว แพทย์หญิงนภสรวีรยุทธวิไล หรือปุยเมฆ ตัดสินใจยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการ พร้อมเล่าประสบการณ์ที่ตนเจอเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องลาออก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจล้นหลามล่าสุดสาวปุยเมฆได้ทวิตอีกครั้ง @pmekster มีใจความระบุว่า ขออนุญาตลบทวิตเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะคะ เพราะตอนนี้เรื่องเริ่มลามไปถึงพี่ๆสตาฟ ผู้ร่วมงานบางท่านซึ่งพี่ๆส่วนใหญ่ที่ได้ทำงานด้วยน่ารัก เราไม่อยากให้ใครต้องมาโดนร่างแหไปด้วยเลย แค่นี้ก็เครียดกันพอแล้วขอจบเรื่องราวนี้ฝากไว้แค่ว่า ระบบมีปัญหาค่ะ คนข้างในเหนื่อยกันมากๆติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม SBB Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม